มิยูกิ ชาแนล แม่มิยูกิ ชาแนล แล้วก็ชิโกเจแปนนะคะ เมื่อวานนี้เราดูคลิปที่จำปาดงว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ช็อกนะคะ แต่ตอนนี้เรามาฟังป้า อธิบายในคลิปนี้ดูนะคะ เหตุผลเพราะอะไรนะคะ ขอยืนยันนะคะ มิกิ ชาแนล แล้วก็ชิโกเจแปน แม่กิ ชาแนล ขอยืนหนึ่งข้างลุงป้านะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ใครจะเป็นยังไง เราขอยืนข้างลุงป้านะคะ ไปค่ะ เราไปฟังคลิปกันนะคะ
เห็นช่องที่กลับบ้านนะคะก็พากันไลฟ์พากันทำคลิปใช่ไหมร้องไห้แสดงความเสียใจได้ครับลุงก็ไลฟ์สดไปแล้วนะหลายๆคนก็ยังไม่พูดอะไรที่มันดูตรงๆดูตรงๆวันนี้ก็มีการประชุมยูทูบเบอร์นะคะประชุมยูทูบเบอร์ถ้ามีปัญหาก็มักจะประชุมจริงๆเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาวันสองวันส่วนเรื่องส่วนกรณีอื่นๆก็คือมันสะสมแต่วันที่ประชุมเนี่ยป้ายังไม่ได้พูดอะไรมากหรอกแค่พูดแค่เรื่องแรกแค่เรื่องเดียวเรื่องอื่นยังไม่ได้พูดด้วยซ้ำไปเรื่องหลายๆคนอาจจะดูว่ามันไม่ใช่ปัญหาที่มันร้ายแรงให้อภัยกันได้แต่ว่าสำหรับลุงกับป้าความเชื่อใจมันหมดไลน์กลุ่มนะคะเราไม่รู้ว่าคนอื่นคนอื่นหรือว่าใครคนอื่นจะส่งอะไรหรือไม่ส่งเพราะตอนนั้นป้าไม่รู้แต่วันสองวันที่แล้วป้าเข้าไปในไลน์กลุ่มและรู้พอดีบังเอิญมีการส่งข้อมูลข้างในในไลน์กลุ่มเนี่ยไปให้อีกคนหนึ่งที่อยู่ข้างนอกแต่บังเอิญว่าคนส่งนั้นส่งผิดกดกลุ่มผิดมาเข้ากลุ่ม YouTube เหมือนเดิมไลน์มันก็เลยเด้งขึ้นมามันไม่ได้มีความลับอะไรมากมายที่ป้าต้องวิตกกังวลหรอกค่ะแต่จุดประเด็นสำคัญก็คือว่ามันเป็นข้อมูลในกลุ่มไม่สมควรที่จะส่งไปข้างนอกทำไมถึงส่งไปในตรงนั้นมันบังเอิญฟลุกหรืออะไรไม่รู้มันเด้งขึ้นมาในไลน์กลุ่มของ YouTube เหมือนเดิมแล้วก็เขาเขาก็ลบอะไรไม่เป็นป้าก็เลยเรียกประชุมว่าทำไมถึงส่งข้อมูลตรงนี้ให้กับอีกให้กับอีกไลน์หนึ่งซึ่งคำตอบที่ป้าได้ก็คือเป็นไลน์ของตัวเองเหมือนกัน ป้าก็เลยถามว่า แล้วทำไมในเมื่อไลน์กลุ่มคุณก็อ่านอยู่แล้วทำไมต้องส่งเข้าไลน์ตัวเอง ถ้าเป็นไลน์ตัวเอง คำตอบก็คือส่งเข้าไปไว้เฉยๆ ป้าก็บอกว่า ป้าขอดูไลน์นั้นหน่อย ว่าถ้าเป็นไลน์ตัวเองมันก็ต้องมีสิในข้อมูลในไลน์ เขาก็บอกว่าไลน์นั้นอยู่ที่บ้านชาร์จแบตไว้อยู่ ป้าก็มาถามป้าไม่เข้าใจว่าถ้าเป็นไลน์ตัวเองจะส่งเข้าไปทำไมแล้วข้อความที่ตอบกลับมานะมันไม่ใช่ไง มันเหมือนกันกันแน่กันแหนของอีกคนนึง แต่เขาให้คำตอบป้าไม่ชัดเจน ไม่เคลียร์ เขาก็พูดแต่ว่า ป้าไม่ไว้ใจ ไม่เชื่อใจ หลายๆคนก็คงจะไม่ชอบป้าเหมือนกัน ป้าอาจจะพูดมาก อาจจะพูดแบบ ทีเดียวจบไปเลย เป็นคน ไม่ ไม่ง่ายๆไม่สบายๆเหมือนลุง แต่ชีวิตของลุงกับป้าเจอเรื่องราวต่างๆมากมายมาเยอะ อะไรที่ควรเด็ดขาดป้าก็เด็ดขาด โดยเฉพาะ ความ เป็นส่วนตัวในกลุ่ม ในเมื่อคุณส่งตัวนี้ออกไปแล้วเราไม่รู้ว่าคุณส่งอย่างอื่นไปหรือเปล่า แล้วก็บอกว่าบ้านเดียวกัน คนบ้านเดียวกันเป็นเพื่อนกัน ใช้คำพูดที่ว่า ลุงกับป้าเนี่ย ไล่ออกจากพื้นที่ ทิ้งเขา ทิ้งเพื่อน เหตุผลบางอย่างให้อภัยได้ เราก็ไกล่เกลี่ยแล้วก็ ให้อภัยมาเรื่อยๆจนประเด็นตรงนี้มันออกมา มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กสำหรับคนที่ไม่ให้ความสำคัญในการส่งข้อมูลข้างในกลุ่มไปออกออกไปนอกกลุ่ม แต่ป้าให้ความสำคัญเพราะว่าสิ่งที่ป้าเจอมาตลอดตั้งแต่มีเรื่องมีราวมาก็คือ การโดน แทงข้างหลัง ส่งข้อมูลอย่างง้นอย่างนี้ออกไป เราไม่อาจรู้หรอกว่า จะส่งอะไรไปบ้างแต่ในวันที่รู้ก็คือส่งแค่ข้อมูลที่ป้าเม้นเข้าไป เม้นเข้าไปเตือน ไปเตือนยูทูบเบอร์ เป็นคลิปที่พาดหัวข้อว่าป้ามีแผนที่จะไล่ยูทูบเบอร์ออกไป จากพื้นที่ ป้าก็เลยส่งคลิปนี้ออกมาป้าเห็นทีหลังไง ป้าก็เลยส่ง ตัวนี้คลิปออกไปในกลุ่มเพื่อให้ทุกคนได้ดูว่าทุกคนจะทำหัวข้ออะไรหรือจะทำเรื่องราวอะไรที่เป็นประเด็นเนี่ย ให้นึกถึงลุงกับป้าบ้าง ลุงกับป้า ไม่ใช่ว่าคนที่จะ และหลายคนคงจะมองว่าอยู่สุขสบายร่ำรวยแล้ว แต่เราก็คือ ทุกคนที่อยู่ในในที่นาตรงนั้นเนี่ย ไม่ได้อยู่กับมหาเศรษฐีนะ อยู่กับผู้ ผู้ต้องหาที่กำลังขึ้นศาลอยู่ ชีวิตวันข้างหน้าจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ แต่ว่าลุงกับป้าก็ยังให้โอกาสทุกคน พื้นที่ตรงนั้น ทุกบาททุกสตางค์ เราหามาตรงนั้นเนี่ยเราไปทุ่มตรงนั้นหมดแล้ว เราป้าถึงบอกว่าตรงนั้นอยากให้ทุกคนเห็นคุณค่ามันบ้างเห็นคุณค่าของเราบ้างที่เราให้ทุกคนทำอยู่ตรงนั้น เรื่องราวการประชุมในวันนี้ก็คือกลุ่มไลน์นั่นแหละ คนที่ส่งก็คือแม่มาต่อย เพราะว่ามันมีชื่ออยู่ เพียงแต่ตอนจะส่งไปเข้ากลุ่มอื่นน่ะมันกดผิดมันก็เลยกลับมาเข้ากลุ่ม YouTube ก็เลยได้รู้ก็สอบถามแต่ให้คำตอบไม่ชัดเจน ก็เลยให้แม่มาต่อยได้กลับบ้าน ป้าก็บอกว่าช่างพงอ่ะไม่ผิดนะเพราะช่างพงอาจจะไม่รู้เรื่อง แต่แม่มาต่อยต้องกลับบ้าน เพราะแม่มาต่อยเป็นคนส่งไลน์นี้ จะไว้ใจไม่ไว้ใจ มันไม่ใช่คำตอบแล้วเพราะถ้าป้าให้โอกาสแม่มาต่อย ในเรื่องการส่งข้อความข้างในออกข้างนอก ถ้าคนอื่นเขาทำ เหมือนแม่มาต่อยทำ และป้าก็ให้โอกาสทุกคนแบบนั้น แล้วชีวิตป้า กับลุงอ่ะ จะมองหน้าทุกคนยังไงมองด้วยความหวาดระแวงหรือเปล่า หลายคนก็บอกว่าลุงกับป้าใจร้ายใจดำไล่เข้าไป ป้าให้กลับแค่แม่มาต่อยคนเดียว แต่ช่างพงก็บอกว่า พูดเสียงดังฟังชัด ไม่ได้ร้องไห้เหมือนในคลิป บอกว่าที่เขาโดนคดีก็เพราะลุง ถ้าให้แม่มาต่อยกลับ เขาจะมีเพศสัมพันธ์กับใคร แต่ก็พูดภาษาอีสานนั่นแหละ ก็จะมีนายโพธิ นายโพธิก็จะ เน้นในเรื่องคลิปก็มีป้าส่งเข้าไปอยู่ นายโพธิก็บอกว่าป้าจะสนใจอะไรกับคลิปผมนักหนา ป้าอิจฉาที่ผมได้คลิปเยอะใช่ไหม วันนี้ วันนี้ป้าไม่เคยเห็นพี่เหน่งโมโหใครเลย ไม่เคยเห็นพี่เหน่งขึ้นเสียงกับใคร แต่การประชุมวันนี้พี่เหน่งเห็นว่า ป้ากับลุงนี่เหมือนโดนเหยียบหัวอยู่ทั้งๆที่เป็นพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย ให้ทุกคนได้ ทำถ่ายถ่ายทำคลิปมาโดยตลอดโดยที่ไม่คิดอะไรเลยไม่ได้หวังอะไรผลอะไร จากทุกคนเลย ยังตอบคำถามพี่เหน่งยังไม่ได้ พี่เหน่งพูดเสียงดังออกมาเลยว่า ใน ถ้าหากว่ามีคน ไปอาศัยอยู่บ้านนายสักสิบคนเนี่ยสองปีเนี่ย นายจะทำยังไง ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยไม่มีใครตอบอะไรแล้วนายวุฒิก็ตอบไม่ได้ แต่ได้แต่ไม่พอใจ ไม่ชอบใจ โกรธ แล้วก็หาว่าลุงกับป้านี่ไล่ทุกคนออกไป ป้าบอกตรงๆว่า ป้าแค่ เห็นว่าแม่มาต่อยทำไม่ถูกต้อง ป้าก็ให้แม่มาต่อยกลับบ้าน ถ้าช่างพงบอกว่า แม่มาต่อยกลับก็ต้องกลับ ก็อยู่ที่เขาเลือกเอง เพราะป้าไม่ได้บังคับเขา บ้านไม่อยู่ไกลสองชั่วโมงถ้าอยากจะทำคลิปก็อยู่ได้ แต่ด้วยอารมณ์ หรืออะไรก็ตามแต่ กัปตันกัปตัน เขาน่ารัก เขายกมือไหว้แล้วลุงก็ถามว่ากัปตันก็ไปเหรอ กัปตันบอกว่าผมมากับ ช่างพงครับ ลุง ผมก็ต้องไปกับช่างพง แล้วโกโก้ไลท์ ลุงป้าก็ถามว่าโกโก้ไลท์ ป้าไม่ได้ว่าอะไรใครนะไม่ได้บังคับใครด้วยแล้วก็ไม่ได้ว่าให้โกโก้ไลท์ไป แล้วแต่โกโก้ไลท์จะตัดสินใจ โกโก้ไลท์บอกว่าก่อนออกไปจากที่ประชุม เดี๋ยวคืนนี้ผมขอไปคิดดูก่อน แล้วสักพักหนึ่งทุกคนก็ออกไป แล้วก็มีคลิปร้องไห้กันทุกคนเลย ป้าบอกตรงๆนะว่า ไม่ว่า เอฟ ซี ท่านใดจะมองลุงกับป้าเป็นคนยังไงใจคับแคบยังไง ไม่ได้ไล่ ทุกคนป้าคิดว่าเหตุผล บางครั้งลุงกับป้าต้องตัดสินใจ ญาติพี่น้องป้าทำกับป้าขนาดไหน ป้าก็ต้องตัดใจเพราะว่า มัน มันเกิน ที่